โอ้ยเฟฟก็ไม่ได้ใส่ อ๋อน้องบอสมาแล้ว
เก๋วัดอยู่
เอ้ ยนี่ครับเต็มปากไอ้ได้เลยปลานิลครับอุ้ยวันนี้ทำไมเราหมานจังเลยครับ ได้อยู่เนาะวันนี้ เป็นไงเป็นที่พอใจ สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วครับกับตามรอยหลิวชิวธรรมชาตินะครับผมวันนี้ผมมากับน้องบอสนะครับ ที่หมายธรรมชาติเป็นหมาย บ่อสาธารณะนะครับ อยู่ข้างอารีนาคาเฟ่นะครับ เป็น สวนเมลอนเนาะมีกาแฟขายมีข้าวขายนะครับ ก็ หมายก็อยู่ทางไปห้างฉัตรนะครับ อยู่ริมทางก่อนถึงสวนอนันตยศเนาะ วันนี้ก็ มากับน้องบอสครับ มีคันระยะ36มา2คนนะครับ วันนี้เราใช้อาหาร นวดนิ่มนะครับ กับฟุ้งฟิ้งนะครับวันนี้ โอเค เดี๋ยวไปลองดูกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมไหมครับเย้ เดิมครับแข็ง6 36ครับวันนี้เราเล่นกัน36โอเคครับ
เก๋วัดอยู่
เรามาลองดูนี่ครับเต็มปากแล้วมันต้องถอนตะกี้แล้วนะเนี่ยน้องบอสเอ้ย
มันลากนะเมื่อกี้
มาแล้วครับแต้มแรกนะครับปลาหมาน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 ครับวันนี้หมานหมาน ออกแล้วครับโอ้ยเฟฟก็ไม่ได้ใส่ เฟฟก็ไม่ได้ใส่อ้ายนี่ครับกระชอนกระชอน
อยู่ในไม่รู้ครับ
เฮ้ย เฮ้ยแกะถุงเลย
เอาละครับลุงลังแล้วครับ
แกะถุงเลยปลานิลครับปลานิลครับอุ้ยสวยครับ
ปลานิลเข้าครับ
นี่ แกะกระชังหน่อยนี่นี่ดามอยู่นี่
เฮ้ยครับ
ดามอยู่นี่ดามอยู่นี่ดามอยู่นี่
ลุงลังครับ
โดนปลานิลนะครับอุ้ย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 
อุ้ยร้อนครับร้อนครับกระสังร้อนครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกดครับกด อุ้ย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 
เฮ้ยเข้า
อุ้ยเข้าโคเข้าโคครับนี่ครับไผ่สวยด้วยอุ้ย
ครับผม
ครับตักครับตักครับ
ไม่ถึงนะครับ
ซ้อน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  เฮ้ยไอ้ได้เลยปลานิลครับ โอ้ยโอ้ย เป็นไงเป็นไงวันนี้เป็นไงครับ
เป็นนะครับ
เฮ้ยเก่งโคครับ
เป็นอาการครับ
โอ้สุดยอดครับ ตอกเป็นตัวนะครับ
การครับ
ตอกเป็นตัว นี่ครับตอกจึ๊กตะกี้ผมว่าแล้วปลาอะไรครับ ตอกเป็นปลานิลครับ
วัดไม่ติดครับผมครับ
สุดยอดนะโอ้สุดยอดนะ
ผมวัดไม่ติดครับ
หมายเด็ดครับผม โอเค
หมายนี้น่าเล่นครับ
โอ้โหมาแล้วครับ ตัวที่สอง
สาม
สามแล้วตัวที่สามของเรานะครับวันนี้น้องบอสได้มา2แต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบตามแล้วฮะอู้มาแล้วครับโดนฮะ ดูในจอหน่อยครับดูในจอหน่อยดูในจอด้วยดูในจอด้วย มาครับอุ้ย ออกนะครับอาหารนะครับปั้นเม็ดนะครับ เฮ้ยตัวนี้เอามาเป็นปรากฏนะครับผม เฮ้ย เอาครับ อันนี้ก็โดน
มันติดเลย
โดนไม้ตายนะครับ นี่นะครับ ของน้องบอสก็โดนนะครับ ไม่ติดนะนี่นี้ตัวที่สองมันปรากฏนะครับอุ้ยวันนี้ทำไมเราหมานจังเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับผมนี่เต็มปากแล้วนะครับนี่ครับ
ปรากฏว่าไม่ถูกครับ
ไม่คิดว่าปลาหน้าหนาวจะกินดีขนาดนี้นะครับเนี่ยนะ ออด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 เลยนะครับผม อุ้ย
เด็ดคอหมูมาละ
ไปสวยครับห้องหมูมาห้องหมูมา เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ถนัดนะครับมือข้างเดียวนะครับโอเคครับ โอเค เที่ยง ลองดูอีกสัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงดูให้มันเงียบเดี๋ยว
มันอยากมันมาตื่นเขาด้วย
มันนิ่มนะครับเม็ดเล็ก กดไปเลย เดี๋ยวคุณ จะคักมันแบบมันลงนะ
กับวางอยู่บนตะข้ากระดาษละปากกาบมาโต๊ะตะข้า
<laughs> อากาศดีเลย มีอาการดีมีลุ้นนะฮะ วันนี้ตกแบบไหนครับน้องบอส
คุณตั้งคุณกินครับ
ทำนะครับคุณตั้งหอแล้วซับเลยโดนแล้วก้อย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 นะครับโดนแล้วครับปลาอะไรครับโชว์กล้องเลยโชว์กล้องหน่อย
ปลาจังย่ำ
ปลาช้างเหยียบนะครับหรือปลาหมอตะขับนะครับวันนี้เราได้ปลาหลายชนิดนะครับเดี๋ยว ให้ดูนะครับยกกันหน่อย
ดูดูได้ไป
นี่นะครับเต็มปากนะครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับผมโอเคครับ เฮ้ยไหลครับโอ้ ไอ้กันมันเป็นนะ ผมไม่ทันนะครับเอาใหม่ ต้นทุนเล่ลักนักนะ โอ้ไม่ถูกครับ เอาใหม่เอาใหม่
ตอนนี้ถ่ายกล้องทำไมวัดติดจังครับตั้งกล้องมามันไม่ติดสักตัว อันนี้คือเป็นผลข้างเคียงครับ
ปลามันอายกล้องอ่ะหาพระเอกยากหน่อย
ไม่ใช่เลยครับ มันจะทำให้เราหน้าแอร์ครับ ไม่ปะ
โอ้ลงไปหมดดอกครับปลาตะเพียนแน่นอนเอ้ยปลาสร้อยแน่นอนลงหมดดอกนี่นะ โฉบกลางอากาศนะครับผมบันเทิงนะครับหมายนี้ หมายนี้ไม่มีค่าเข้านะครับฟรีนะครับ
แต่ค่าข้าวครับ
มีแต่ค่าข้าวอย่างเดียว ปลากำลังเข้านะครับเอาครับมีอาการแล้วครับถอนแล้วครับถอนแล้วครับถอยถอย ลงแล้วเนี่ยฮะอ้าวลงแล้วครับ มาอีกแต้มแล้วครับผม แต้มที่สามของผมนะครับ ผมละก้อยซับจะเป็นปลาน้อย
อ๋ออะไรไปได้เลย
ตัวแรกที่ได้เป็นปลานิ้นน่ะจะคิดว่าจะเป็นปลาน้อยมาเองไงจับมาเอ้ยเชี่ยมีใช่เว้ยมีเฮงเว้ย
เห็นพรนักจึกๆอย่างนั้นเบ็ดตัวกำแข็งเหลือเปิ่นก่อน ขนาดเบ็ดเปิ่นออนเป็นวัดยังผิวผิวผิว
ลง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 อ่ะเอาครับมาอีกดอกครับ รัวๆครับผม วันนี้เบิร์ดน้องเบิร์ดสดชื่นครับวันนี้ไม่ใช่เอิร์ธสดชื่นนะเบิร์ดสดชื่นครับ <laughs> มาครับบันเทิง วันนี้ได้กินปลา ก้อยนะครับก้อยปลา
ทอด
ขาวแน่นอน เฮ้ยปูจับปู จับไปเรื่อง
ครบกระสังนี่หรอปีเดี๋ยว
เดี๋ยวจะครบเดี๋ยวจะครบ
โอ้ปูเนี่ยครบ
ใส่มือ
กระสังน้องพูดไปหลายอันเนี่ยปูเนี่ย
ปูก็ได้นะครับปู วันนี้เราจับตัวประกันไว้ได้หลายอย่างนะครับทั้งปูทั้งปลานะครับ
เพื่อนปูเนี่ยได้ซื้อกระสังไหมเนี่ย
อาจจะนี่นะ
อาหารมันอยู่นี่เปล่าสาวมันอยู่
ลงแล้วครับมาอีกตัวแล้วครับผมเฮ้ยเต็มปากนะครับ ขอเบอร์ 0.5 ของมารุเกียวนะครับวันนี้เราใช้ขอเบอร์ 0.5 4แล้ว4แต้มมาแล้วจ้า ไปแล้วครับไปแล้วครับนี่ครับมาครับนี่ครับไอ้ตัวครับผม4แล้วนะจ๊ะ5แล้วดิ5แล้ว5แล้วจ้า โอ้กำลัง จุมาแล้ว
มันฝั่งต้นกระ
มาแล้วครับตัวนี้10ใบเกยตัวนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อนนะตะเพียนตัวนี้ โอเคครับผม10ตัวแล้วผมเดี๋ยวผมไปพักตรงเหยื่อก่อนเดี๋ยวไปพักครับ
ผสมอาหารให้ด้วย
ผมอาหารให้น้องบอสก่อนให้น้องบอสแก้เกมหน่อย สวย
เนี่ยผสม เดี๋ยวเบ็ดสีผสมเนี่ย
10ตัวนะครับผมวันนี้โอ้ สุดยอดเลยครับผม ก็พอได้แล้วเดี๋ยวผมไป ต้อง ให้น้องบอสแก้เกมต่อไปก่อนโอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีกับข้าววันนี้นะครับน้องบอสเตรียมหม้อไฟเกาหลีนะฮะเดี๋ยวจะมาลองดูว่าหม้อไฟเกาหลีเขากินกันยังไงนะครับวันนี้ นี่นะครับ น้องบอส present หน่อยครับ
ครับ
แค่คุณเปิดขึ้นมานะครับ
ช้อนครับ
ช้อนนี่
ส้อม
ส้อมนะฮะ เอาน้ำใส่ยังไงครับ
อันนี้ครับ
present เลย
ร้อนครับผม
นี่ครับ
ฉีกกี่ได้วะ
มื้อเที่ยงของเขานะครับ เอาฉีกก่อนฉีกก่อน ไหนมันต้มยังไงแบบนี้นะครับใส่เลยยังไงต่อ น้ำ ไหนน้ำไหน
มันกา เดี๋ยวมันเดือดเร็วเลย
แต่ใส่ให้มันต้มก่อนกะปุดๆก่อนกะเฮ้ยแบตจะหมดเร็วมากเลย
ครับมาถึงตอนนี้ก็ แบตผมดันใกล้จะหมดนะครับ
อะไรครับเนี่ยแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ
ต้องขออภัยท่านผู้ชม
หม้อไฟเกาหลีนะฮะ
ที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ
และแล้วก็ได้เวลาสมควรเลิก
ก็ หลังจากกินข้าวเสร็จตอนบ่ายช่วงบ่ายเราก็ตกปลากันต่อนะครับก็
ต้อง สลดีครับลาก่อนแล้วครับคลิปนี้
ปลายังมีอาการตลอดทั้งวันนะครับ
เดี๋ยวมาดู
จนถึงเย็นนะครับก็
ผลงานรวมวันนี้กันก่อนครับ วันนี้สรุปเราตกเทคนิคไหนครับวันนี้ระยะ 36ของเรา
พอ ทำให้ เราได้พักผ่อนแล้วก็สนุกกับการอ่านทุ่นนะครับวันนี้ก็
นิ่มนะครับ พันเหยื่อ แบบ
ขอขอบคุณนานามากนะครับ
เล็กๆนะครับพันหัวเขียวนะครับวันนี้
ที่ติดตามชม
36 2คนนะครับวันนี้พอได้ตัวนะครับก็
พวกเรามาถึงตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวไปดูปลารวมวันนี้กันครับผม
มีทั้งปลานิลปลากดปลาหมอนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานรวมก่อนนะครับ อ่ะบอสเอาปลาขึ้นให้นานาดูก่อน นี่นะครับเดี๋ยวครับ ปลานิล สวยๆอยู่นะครับโอ้โหนี่นะครับ นี่นะครับปลานิลปลาตะเพียนนะครับ ปลาหมอนะครับปลากดนะครับได้ปลากดด้วยนะครับโอ้พอได้อยู่เนาะวันนี้
โอ้โหน้ำหางมันไปก่อนเลยครับโอ้โหตอนนี้น้ำหางมาแล้วครับ
ผลงานเป็นที่พอใจ โอเคแล้วครับผมสำหรับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับทริปนี้แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมกับตามรอยหลิวชิวธรรมชาตินะครับผม
บัติด บัติดบัติด
โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมโอเคครับบอส
ครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีครับต้องตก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 
โอเคครับ ล่มจม